สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางลาวสตาร์ VIP ของวันที่ 25 เดือน 6 2564 มาแบ่งปันค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมเรามาสรุปแนวทางลาวสตาร์ VIP ของวันที่ 24 กันก่อนนะคะ 2 ตัวบนล่างค่ะ ผลที่ออกนะคะ 141 บนเนาะ 141 บนของเราไม่มีค่ะ 1441 เนาะ มีแต่ 1513 ค่ะเพื่อนๆจ้ะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วน 81 ล่างของเราให้ 18 ตัวกลับนะคะ 1881 เนาะ ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ มาตามต่อของวันที่ 25 กันเลยจ้า ก่อนจะไปรับชมแนวทางก็ฟังคำเตือนก่อนนะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิง เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำค่ะ ตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ ถ้าเข้าก็ยินดีด้วยค่ะ ถ้าไม่เข้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ มาดูวันนี้ค่ะว่าจะให้ตัวไหนเนาะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยจ้า เป็นแค่แนวทางนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ